บทที่ 786 การลอกอวกาศ เฮยอมรับความพ่ายแพ้สิ่งที่คุณเพิ่งพูดไปคุณเริ่มได้โดยตรงเรียกว่าช่อฉน คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ถังซานพูดด้วยท่าทางประหลาดใจ เหมยกงจืออยู่ข้างหลังเขากระชับแขนโอบรอบคอของเขาไว้แน่น และพูดอย่างภาคภูมิใจว่า มีคนกล่าวกันว่านี่เรียกว่าทหารที่ไม่เคยเบื่อหน่ายกับการหลอกลวง คุณยอมรับความพ่ายแพ้หรือไม่ เมื่อรู้สึกถึงเธอใกล้ชิดกับเขาจากด้านหลัง รู้สึกถึงกลิ่นหอมและความอ่อนโยนถังซานก็ไม่รีบร้อน แล้วยอมรับความพ่ายแพ้ละจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ละ เหมยกงจืออึ้งไปครู่หนึ่งอะไรนะฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วเจ้ายังไม่มั่นใจอีกหรือ เหมยกงจือถาม ไม่ค่อยมั่นใจ ถังซานพูด เหมยกงจือกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะทำมากกว่านี้ ถังซานดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งรู้สึกว่าร่างกายทั้งสองกระชับยิ่งขึ้น เสี่ยวเหมยฉันยอมรับความพ่ายแพ้ได้ แต่สัญญาอะไรกับฉันสักอย่างได้ไหม ถังซานพูดอย่างเงียบๆ เรื่องอะไร เหมยกงจือถามอย่างสงสัย ถังซานกล่าวว่า วิธีนี้ใช้ได้กับฉันคนเดียวเท่านั้น หือ เหมยกงจือตะลึง หมายความว่ายังไง ถังซานถอนหายใจ จริงๆแล้วมันค่อนข้างสบายนะ เหมยกงจือตกตะลึงและก้มศีรษะมองตัวเองโดยไม่รู้ตัว มองดูร่างกายที่แนบชิดกับเขาใบหน้าสวยของเขาแดงก่ำด้วยความละอาย จู่ๆเขาก็ปล่อยมือและผลักเขาออกไป เจ้าคนพาล ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ ใครกอดใครใครเป็นคนโกง คุณนั่นเอง เหมยกงจือกลายเป็นความโกรธหลบและโจมตีถังซานฝ่ามือกลายเป็นกรงเล็บเสือทันที พวกมันตรงไปที่หน้าอกของเขาแล้วตบมัน ถังซานไม่ได้หลบเลี่ยงหรือหลบเลี่ยง ด้วยการปัง เหมยกงจือตบหน้าอกของเขาที่หน้าอก คุณรู้ไหมถังซานไม่ได้ใช้การเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำในเวลานี้ เหมยกงจือตกใจและอยากจะถอนมือออกโดยไม่รู้ตัว แต่ถังซานคว้าข้อมือของเขาและดึงเขาเข้าไปในอ้อมแขนของเขาโดยตรง ทำอะไรนะวูฮู ก่อนที่เธอจะดิ้นรนริมฝีปากสีแดงของเธอก็ถูกถังซานปิดกั้นไว้ หลังจากนั้นไม่นานเหมยกงจือแทบจะหายใจไม่ออกก่อนที่จะผลักเขาออกไปในที่สุด คุณ เหมยกงจือจ้องไปที่ใครบางคน ถังซานพูดอย่างไร้เดียงสา ใครบอกให้คุณหลอกฉันตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้ว ใครระมายั่วยวนเจ้าเจ้าเป็นคนไม่ดี ข้าต้องการจะประลองกับเจ้า เหมยกงจือกล่าวอย่างโกรธจัด ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า มาเถอะทำดีที่สุดแล้วคุณไม่สามารถทำร้ายฉันได้ เจ้าประเมินใครต่ำไป เหมยกงจือดูไม่มั่นใจแต่จากฝ่ามือของเธอตอนนี้เธอรู้ว่าการป้องกันของถังซานนั้นแข็งแกร่งมาก เธอตบมันด้วยฝ่ามือในครั้งนั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่ออกแรงมากนักแต่ก็ยังอยู่ในสภาพของเสือขาว อย่างไรก็ตามเมื่อถังซานถูกยิงเธอรู้สึกว่าหน้าอกทั้งหมดของถังซานนั้นยืดหยุ่นมาก และแรงยืดหยุ่นแปลกๆก็ทำให้การโจมตีของเธอเป็นกลางโดยตรง แม้แต่ผิวหนังก็ไม่สามารถทำลายได้ ฉันพูดจริง เหมยกงจือก้าวถอยหลังดึงถังซานออก โอเคไปเถอะ ถังซานยังดูจริงจังกับพื้นผิวพยักหน้าให้เธออย่างจริงจัง วงรัศมีสีเงินกระเพื่อมจากเหมยกงจือ และข้างหลังเธอก็มีผีนกยูงสีเงินขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้วย เธอยังคงเก่งที่สุดในการเปลี่ยนแปลงของนกยูง ฐานการเพาะปลูกถึงระดับของราชาอสูรและนกยูงกลายเป็นธรรมชาติ ความผันผวนของพื้นที่อันทรงพลังทำให้พื้นที่โดยรอบดูเหมือนคลื่นน้ำที่บิดเบี้ยว และพลังของอวกาศก็ถูกกักไว้แต่ไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมา แต่ภายในรัศมี100 เมตรทุกอย่างดูเหมือนจะบิดเบี้ยวและเป็นการยากที่จะเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอ โดเมนนี่คือโดเมนของเหมยกงจืออย่างไม่ต้องสงสัย ฐานการฝึกฝนของเธอไปถึงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และอาณาเขตพื้นที่ดั้งเดิมของเธอก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพเช่นกัน เหมยกงจือจับมือขวาของเขาและขนนกสวรรค์ได้กระโดดลงไปในฝ่ามือของเขาแล้ว ขนนกสวรรค์ชี้ไปที่ท้องฟ้าทันใดนั้นแสงสีเงินเล็กๆก็สว่างขึ้นในอากาศราวกับว่าดาวสีเงินจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น พร้อมกับคลื่นของขนนกสวรรค์พื้นที่โค้งสุดๆก็เริ่มเคลื่อนไหวและแรงบิดอันทรงพลังกดลงที่ถังซานภายใต้ความผันผวนของพื้นที่ยัดเยียดไปที่ร่างกายของเขา ถังซานไม่ได้ใช้บีคอนเวลาและร่างทองคำได้เปลี่ยนร่างของเขาอีกครั้ง กรงเล็บสีทองของมือทั้งสองเปิดออกและฉีกไปทั้งสองข้าง บังคับให้ฉีกพื้นที่บิดเบี้ยวออกจากกัน ลมปราณที่ลุกเป็นไฟและความผันผวนของเลือดทำให้เกิดรัศมีสีทองกระจายไปทั่วร่างกายของเขา เขาเปิดทางด้วยกรงเล็บที่แหลมคมและเดินไปตามทิศทางของเหมยกงจือทีละก้าว การเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำนั้นครอบงำอย่างมาก ไม่ว่าพลังในอวกาศของคุณจะคาดเดาไม่ได้สักแค่ไหน ฉันทำได้แค่ทำลายมันด้วยพลังเท่านั้น พลังอวกาศที่ควบแน่นถูกแยกออกจากกันอย่างต่อเนื่อง และในขณะที่ถังซานก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น พลังอวกาศก็ถูกฉีกออกจากกันเขาเข้าใกล้นางมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะนั้นเหมยกงจือขยับตัวกระโปรงยาวของนางกระพือปีกและเต้นอย่างสง่างาม พลังทั้งหมดของพื้นที่โดยรอบถูกกระตุ้นโดยการเต้นรำของเธอ ทันใดนั้นองค์ประกอบอวกาศขนาดใหญ่ดั้งเดิมก็กลายเป็นเกลียวพันกัน พลังอวกาศเหล่านี้กลายเป็นของแข็งที่หาตัวจับยาก พันและโคจรรอบกันและกันราวกับทอผ้า พลังอวกาศเดี่ยวดั้งเดิมถูกบิดเป็นเกลียวของเชือกอวกาศภายใต้การกระทำของการทอ เชือกอวกาศเหล่านี้กลายเป็นของแข็งอย่างมาก แม้ว่าร่างทองคำจะเปลี่ยนไปแต่ก็ไม่มีทางที่จะตัดมันออกได้ในครั้งเดียว ต้องใช้การโจมตีหลายครั้งจึงจะทำได้ และเชือกของอวกาศก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเข้าไปพัวพันกับถังซาน โอเค แม้แต่ถังซานก็ช่วยปรบมือให้กับการควบคุมขององค์ประกอบเชิงพื้นที่นี้ไม่ได้ การล่าถอยในทุกวันนี้ไม่ได้ไร้ผล เหมยกงจือได้ทำให้การฝึกฝนของเขามีเสถียรภาพในระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และการใช้พลังแห่งอวกาศนั้นค่อนข้างทรงพลัง และระดับของความสมบูรณ์แบบนั้น แสงสีทองบนร่างของถังซานก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันแสงสีทองที่ลุกโชติช่วงได้เผาเชือกของอวกาศด้วยพลังฉีและเลือดอันทรงพลังโดยตรงและพลังของกรงเล็บสีทองก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่ในขณะนั้นลำแสงสีเงินก็ตกลงมาจากท้องฟ้าในทันใดส่องตรงไปที่ถังซาน ถังซานรู้สึกว่าร่างกายของเขาว่างเปล่าและในชั่วพริบตาดูเหมือนว่าตัวตนอื่นปรากฏขึ้นในระยะไกลและตัวตนอื่นนี้เอาพลังส่วนใหญ่ของโชคและเลือดที่เขาปล่อยออกมาแม้กระทั่งพลังขององค์การเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำเมื่อเขาพบว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาก็ควบแน่นเลือดของเขาอย่างรวดเร็วแต่ถึงกระนั้นพลังอย่างน้อยครึ่งหนึ่งที่ปะทุออกจากร่างกายของเขาก็ถูกพรากไป นี่คือเคลื่อนย้ายดวงดาวรุ่นวิวัฒนาการพื้นที่ลอกออกเธอบังคับดึงพลังบางส่วนที่เธอปล่อยออกมาจากตัวเธอเองโดยอาศัยความสามารถในการเคลื่อนที่ของเธอเธอนี่มันเจ๋งจริงๆในแง่ของความเข้าใจในองค์ประกอบของอวกาศเพียงอย่างเดียวเหมยกงจือควรจะอยู่เหนือราชาปีศาจนกยูงดั้งเดิมคุณต้องรู้ว่าราชาปีศาจนกยูงเป็นคนที่ระดับสูงสุดของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลแม้ว่าความสามารถในการแสดงของเขาจะแข็งแกร่งกว่าในแง่ของวิธีการและความแม่นยำในการแสดงของเขาเขาก็ไม่ดีเท่ากับเหมยกงจือคนปัจจุบัน ส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของร่างกายถูกถอดออกไปและเชือกรอบๆของอวกาศที่หนาขึ้นและหนาขึ้นนั้นไม่เป็นพิธีการโดยธรรมชาติพันธนาการเต็มรูปแบบ ร่างกายของถังซานรัดกุมและเชือกแห่งอวกาศก็พันอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว มุมปากของถังซานหงายขึ้นเล็กน้อยและหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งอกยิ่งเหมยกงจือแข็งแกร่งเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นเขายกมือขวาขึ้นแสงสีเงินส่องขึ้นบนร่างกายและชี้นิ้วไปด้านหน้าของเขา ทันใดนั้นฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นเมื่อเขาชี้ไปที่เชือกอวกาศที่อยู่ข้างหน้าเขาแท้จริงแล้วเชือกอวกาศเริ่มสลายตัวและองค์ประกอบของอวกาศที่เดิมพันกันก็สลายตัวอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเส้นใยอวกาศจำนวนนับไม่ถ้วน เหมยกงจือตกตะลึงเป็นไปได้อย่างไรถังซานก็ใช้การเปลี่ยนแปลงของนกยูงแต่ทำไมเขาถึงควบคุมพลังแห่งอวกาศได้มากกว่าตัวเขาเอง ไม่นั่นไม่ใช่พลังบริสุทธิ์ของอวกาศแม้ว่าเธอจะคิดอย่างนั้นในใจแต่การโจมตีของเธอก็ไม่หยุดพลังของอวกาศที่สลายเป็นเส้นใยในทันใดก็ระเบิดออกเป็นชั้นของแสงสีทองซีดกลายเป็นเส้นใยที่แหลมคมอย่างยิ่งแทงไปทางถังซาน ตอนที่787พลังแห่งการทำลายล้าง นี่คือพลังของสายฟ้าที่เหมยกงจือดูดซับเมื่อเธอประสบกับความหายนะในเวลานี้เธอหลอมรวมสายฟ้านี้กับพลังแห่งอวกาศของเธอเองและใช้มันเพื่อทำให้พลังของอวกาศเป็นอันตรายถึงชีวิตมากขึ้น แสงศักดิ์สิทธิ์ในดวงตาของถังซานสว่างและในชั่วพริบตาต่อมาแสงขาวดำก็พุ่งออกมาจากศูนย์กลางของงวงล้อแสงที่อยู่ข้างหลังเขาส่องแสงมาที่เขาและในทันทีหน้ากากแสงสีดำและขาวก็ห่อหุ้มเขาไว้ ช่วงเวลาที่เส้นใยอวกาศเหล่านั้นเป็นหนามเหมือนหน้ากาก พวกมันทั้งหมดก็หายไปและหายไปไม่มีทางที่จะโดนร่างกายของเขาได้เลย แม้แต่พลังของพื้นที่อื่นๆรอบตัวเขาก็จะสลายไปตราบเท่าที่พวกมันสัมผัสกับหน้ากากสองสีขาวดำ ไม่สามารถทำร้ายถังซานได้แม้แต่น้อย นี่อะไรนะ เหมยกงจือถามอย่างสงสัยแม้ว่าตอนที่เขาต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจเสือขาวถังซานไม่เคยใช้กลอุบายนี้ ถังซานกล่าวว่า นี่คือการป้องกันหลังจากการหลอมรวมของหยินและหยางและพลังแห่งการทำลายล้าง การทำลายล้างและการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์และ10โลก มีพลังแห่งการทำลายล้างอันทรงพลัง เมื่อหยินและหยางชนกันเองพวกเขาจะสร้างเอฟเฟกต์ที่คล้ายคลึงกัน พลังงานของทั้งสองรวมกันสามารถเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้พลังแห่งการทำลายล้างก่อตัวเป็นวัฏจักร ซึ่งฉันเคยใช้มาโดยตลอดนี่เป็นหนึ่งในไพ่เด็ดของฉัน เหตุผลที่ไม่มีประโยชน์เมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็เพราะความไม่เต็มใจ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่นั้นทรงพลังอย่างยิ่ง และหากเขาใช้พลังแห่งการทำลายล้างมาสู่ตัวเขา มันจะส่งผลดีมากอย่างแน่นอน แต่มันจะใช้พลังงานมากเช่นกันสิ่งนี้จำเป็นต้องสะสมและถ้าคุณใช้มันคุณจะสูญเสียส่วนหนึ่งมันจะต้องได้รับการหล่อเลี้ยงผ่านหยินและหยางสองฉีอีกครั้งมันไม่สามารถหมุนเวียนพลังงานธรรมดาได้ด้วยตัวมันเองแน่นอนว่าด้วยเหตุนี้พลังแห่งการทำลายล้างจึงมีพลังมหาศาลเช่นกัน ในเวลานี้เหมาะก็ว่าที่จะใช้มันเพื่อต่อสู้กับการโจมตีของเหมยกงจือจินชาพลังที่แรงกว่าของภัยพิบัติมีผลในการปราบปรามพลังของภัยพิบัติระดับต่ำด้วยตัวมันเองแอลมันก็ไม่ได้กินอะไรมาก ความแข็งแกร่งของเหมยกงจือนั้นแข็งแกร่งมากและเขารับมือได้ไม่ง่ายนักถังซานสัญญากับเธอว่าเธอไม่สามารถใช้คลื่นลมผกผันและพายุปั่นป่วนได้จึงไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับการโจมตีเต็มกำลังของเธออย่างไรก็ตามเธออยู่ในอันดับที่11แล้วและการรับรู้เกี่ยวกับอวกาศที่สอนโดยแท้งซานเธอก็หมดสภาพไปแล้วในระดับของมหาจอมมารเขาไม่เคยอ่อนแอ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นไปได้อย่างไรเหมยกงจือเม้มริมฝีปากสีแดงด้วยความไม่พอใจและพลังแห่งอวกาศก็สลายไปเช่นกัน ถังซานมองดูดวงดาวเล็กๆที่ค่อยๆหายไปบนท้องฟ้าและพูดอย่างครุ่นคิดคุณแข็งแกร่งมากในการลอกออกพื้นที่นี้แม้แต่ความแข็งแกร่งภายในของฉันก็ถูกถอดออกจากส่วนหนึ่งหันหน้าไปทางคนเหนือระดับพระเจ้ามันทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลงชั่วคราวปล่อยให้มันมาก่อนที่จะโจมตีต่อเนื่องกันมันยากที่จะป้องกันเยี่ยมมาก เหมยกงจือกล่าวด้วยความภาคภูมิใจเล็กน้อยแน่นอนข้าได้เพิ่มแรงฉุดลากของอวกาศให้กับพลังของคลื่นดวงดาวเมื่อคุณต่อสู้พลังที่ระเบิดออกมาจะยิ่งแข็งแกร่งพลังที่ข้าสามารถดึงออกมาได้ในทันทีก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น อัญญประกาศคู่ถังซานยกนิ้วโป้งให้เธอและพูดว่าคุณหมดสภาพแล้วฉันคิดว่าสิ่งนี้สามารถพัฒนาต่อไปได้มีสองทิศทางส่วนใหญ่ทิศทางแรกคือสามารถถลอกหลายครั้งได้หรือไม่ระบายเป็นมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แม้ว่าคนระดับพระเจ้าจะมีความสามารถในการกู้คืนที่แข็งแกร่งแต่ถ้าพลังงานถูกถ่ายเทจากอากาศบางๆมากขึ้นก็จะต้องใช้เวลาในการกู้คืนจากนั้นจะมีจุดอ่อนมากขึ้นและคุณจะถูกฆ่าโดยตรงตอนนี้ฉันต้องใช้พลังหยินและหยางป้องกันมิเช่นนั้นฉันก็จะหยุดมันไม่ได้เพราะมันถูกถอดออกกระทันหันเกินไป อีกทิศทางหนึ่งคือการแยกจากกันให้มากที่สุด ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีพลังโดเมนที่แข็งแกร่งมากหรือฐานการฝึกฝนสูงกว่าคุณ เมื่อคุณดึงพลังงานของคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามอาจลดความเสียหายโดยการรักษาตัวให้คงที่ ผลขององค์การปอกแต่ถ้าคุณสามารถเพิ่มการยับยั้งเมื่อปอกได้เช่นดาบอาชูราเอฟเฟกจะดีกว่า ฉันนึกถึงทิศทางที่3นั่นคือการปอกแบบกลุ่มที่ใบหน้าของศัตรูจำนวนมากแต่ความแข็งแกร่งนั้นไม่แข็งแกร่งขนาดนั้น แยกกลุ่มออกโดยตรงปลดพลังของคู่ต่อสู้แล้วโจมตีด้วยพลังของปีศาจสีทองที่คุณตอนนี้ คุณสามารถสลายคู่ต่อสู้ได้ในทันที เดิมทีเหมยกงจื่อมีความภาคภูมิใจเล็กน้อยบนใบหน้าที่สวยงามของเธอ แต่เมื่อเธอได้ยินคำพูดของถังซาน เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกทึ่งเล็กน้อย ทิศทางทั้งสามนี้เหมาะสมที่สุดสำหรับการปรับปรุงอย่างแท้จริง และสำหรับเธอแล้วก็ไม่ยากภายใต้การพยักหน้าของแทงซานเธอพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ตัว มีเหตุผล แล้วให้ฉันลองอีกครั้งไหม เหมยกงจื่อมองไปที่ถังซาน ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ มาเถอะฉันจะเป็นเป้าหมายให้คุณเอง ทั้งสองคนเรียนรู้จากกันและกันขณะฝึกซ้อมสำหรับเหมยกงจื่อถังซานเป็นครูที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ความรู้ที่กว้างขวางของเขาประสบการณ์ที่เพียงพอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้จิตสำนึกของพระเจ้าที่หลากหลายทำให้เหมยกงจื่อรู้สึกมีพลัง ถังซานเป็นผู้นำการฝึกฝนของเหมยกงจื่อในขณะที่เสริมความแข็งแกร่งในการเพาะปลูกของเขาเอง ตามที่เขาพูดกับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว สิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้คือการรวมความสามารถของเขาให้ดีขึ้น ได้ฝึกฝนพลังเหนือธรรมชาติมากมายจริงๆนี่คือรากเหง้าขององค์การต่อสู้กับจักรพรรดิ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือระหว่างเขากับเหมยกงจื่อทั้งสองมีความสามารถเหมือนกันหลายอย่าง และตอนนี้เหมยกงจื่อก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆวิธีที่พวกเขาร่วมมือกันก็มีความสำคัญมากเช่นกัน ด้วยตรีศูลทองคำและดาบอาชูราอาวุธศักดิ์สิทธิ์2ชิ้นตราบใดที่พวกมันร่วมมือกันเป็นอย่างดี เป็นไปได้ที่จะต่อสู้กับจักรพรรดิ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่จะมาพูดคุยกับพวกเขาเป็นครั้งคราว โดยการกดดันให้พวกเขากระตุ้นศักยภาพของพวกเขาให้ดีขึ้น และยิ่งเขาพูดคุยกับพวกเขามากเท่าไหร่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นเท่านั้น เป็นเพราะความก้าวหน้าของพวกเขาเร็วเกินไป ถังซานมองเห็นไม่ชัดเจนเพราะดูเหมือนถังซานไม่เคยพยายามอย่างเต็มที่ แต่ความก้าวหน้าของเหมยกงจืออยู่ในสายตาของเขา ไม่ว่าจะเป็นนกยูงเปลี่ยนเสือขาวเปลี่ยนหรือทั้งสองอย่างรวมกันทั้งสองมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและเปลี่ยนแปลงเกือบทุกวัน เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เผชิญหน้ากับเหมยกงจือเป็นครั้งแรก เขาประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่จริงๆ แม้ว่าจะไม่ได้สูญเสียพลังไปมากนักเนื่องจากความแตกต่างของอันดับ แต่ความอ่อนแอชั่วขณะก็ยังทำให้ถังซานซึ่งให้ความร่วมมือจากด้านข้างสามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ มันเป็นชุดของคอมโบสำหรับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว หลังจากปราบปรามจักรพรรดิเป็นเวลา1 นาทีเต็ม เขาก็หายดี จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ในบางครั้งมีภาพลวงตาว่าหากเจ้าตัวเล็กสองคนนี้ทุ่มสุดตัวจริงๆเขาจะเอาชนะพวกเขาได้ไหมคืบหน้าแต่ความมั่นใจนี้กำลังลดน้อยลง เมื่อเหมยกงจืออยู่ในราชสำนัก90 วัน แขกสองคนมาที่วังเสือขาว เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ถ้าข้าไม่มองหาเจ้าเจ้ายังมีหน้าอยู่หรือไม่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองมาที่เขายืนอยู่ข้างหน้าเขา และชายที่มีคิ้วต่ำและตาเป็นที่ชื่นชอบไม่ได้ ถ้าไม่เกี่ยวข้องมากเกินไปเขาคงมีใจที่จะฆ่าผู้ชายคนนี้ ถูกต้องไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลและจักรพรรดิอมตะซึ่งอยู่ที่ด้านล่างของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรเทียนยู ต่อหน้าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งควรจะเป็นพ่อตาของเขา เขาไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้จริงๆแล้วเขากลัวจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงเพราะเขาถูกเฆี่ยนแต่ยังเพราะเขาไม่มีหน้า พี่เสือขาวใจเย็นๆช่วยดูหน้าผอมๆของฉันแล้วขอให้ซีม่อพูดสักสองสามคำได้ไหม จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลเองจะไม่กล้ามา แต่คราวนี้มีอีกคนที่มากับเขาเขายังเป็นขุมพลังอันดับหนึ่งที่แท้จริงของจักรวรรดิเทียนยูในพลังการต่อสู้ที่แท้จริงจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์เพลิงนิรันดร์และอมตะ ถ้าไม่ใช่เพราะจักรพรรดิอสูรผีดิบที่มากับเขา จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลต้องการเข้าไปในวังเสือขาว ไม่มีประตู